มาดูข้อสองนะคะ เมื่อโยนเหรียญหนึ่งเหรียญ เหรียญอาจจะขึ้นหัวหรือก้อยก็ได้ ถ้าโยนเหรียญสามเหรียญจะได้ผลต่างๆกันทั้งหมดกี่วิธีอะไรบ้าง เขียนแผนภาพต้นไม้เพื่อแสดงคำตอบด้วยนะคะ อ่ะ ก็คือโจทย์เขาบอกว่าถ้าโยนเหรียญหนึ่งเหรียญเนี่ย เหรียญอาจจะขึ้นหัวหรือก้อยก็ได้ อันนี้ก็เป็นความจริงอยู่แล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าเหรียญเนี่ยมีสองหน้าก็คือด้านหัวกับด้านก้อยนั่นเองถูกไหมคะ อ่ะ แต่ถ้าเขาบอกว่าถ้าโยนเหรียญสามเหรียญล่ะ จะได้ผลต่างๆกันทั้งหมดกี่วิธีอะไรบ้าง เขียนแผนภาพต้นไม้ อ่ะ มาดูจำนวนวิธีทั้งหมดก่อนค่ะ ก็จะคำนวณได้เลยนะคะ อ่ะ ตรงนี้เขียนก่อนเลยค่ะว่า เขียนอธิบายเลยนะคะว่าในการโยนเหรียญนะคะ เขาบอกโยนสามเหรียญใช่ไหมคะ อ่ะ ก็ต้องมีสามครั้งนะคะ อันนี้ก็คือครั้งแรกในการโยนเหรียญครั้งแรกนะคะ อาจเกิดหัวหรือก้อยก็ได้ใช่ไหมคะ อ่า เขียนเป็นคำพูดไปเลยค่ะ อาจเกิดหัวหรือก้อยนะคะ คืออะไรคะ ก็คือจะเกิดวิธีโยนเหรียญได้กี่วิธีคะ ก็คือจะเกิดนะคะ วิธีโยนเหรียญนะคะ ได้กี่วิธีคะ สองวิธีนั่นเองก็คือวิธีที่หนึ่งก็คือออกหัว วิธีสองคือออกก้อย อ่ะ ถูกไหมคะ ก็คือได้สองวิธีนั่นเอง อ่ะ ถูกไหมคะ อ่ะ แล้วก็ต้อง นี่คือครั้งแรกใช่ไหมคะ นี่คือครั้งแรกและครั้งที่สองนะคะ ก็ต้องเขียนย้อนกลับไปด้วยนะคะว่าและนะคะ และในแต่ละวิธีนะคะ ของการโยนเหรียญแรกแล้ว จะเกิดวิธีโยนเหรียญอันที่สอง ได้กี่วิธีคะ ก็ต้องได้สองวิธีเช่นเดียวกันก็คือ การโยนเหรียญเนี่ยมันก็ออกแค่หัวหรือก้อยเท่านั้นก็คือสองวิธีนะคะ อ่ะ ทำไมตรงนี้ต้องเขียนว่าในแต่ละวิธีของการโยนเหรียญแรก คะ อ่ะตรงนี้หลายคนอาจจะสงสัยนะคะทำไมต้องเขียนตรงนี้ก็เพราะว่า เขาพูดถึงในแต่ละวิธีก็คือ ของการโยนเหรียญแรกใช่ไหมคะในแต่ละวิธีของการโยนเหรียญแรกก็คือเหรียญแรกเนี่ย อาจจะเกิดหัวหรือก้อยก็คือสองวิธีเพราะฉะนั้นในแต่ละวิธีสมมติเหรียญแรกออกหัวเหรียญที่สองอาจจะออกหัวหรือก้อยก็ได้ถูกไหมคะอ่ะแล้วถ้าอีกวิธีหนึ่งของเหรียญแรกก็คือถ้าเหรียญแรกออกก้อย เหรียญที่สองก็อาจจะออก หัวหรือก้อยก็ได้ก็คือสองวิธี ในแต่ละวิธีของการโยนเหรียญแรกเนี่ย เหรียญที่สองมีโอกาสเกิด เกิดกี่ด้านคะก็เกิดอย่างละสองวิธีเช่นเดียวกันถูกไหมคะ อ่าเข้าใจไหมคะตรงนี้ถ้าเหรียญแรกออกหัวเหรียญที่สองโยนไปอีก ก็ออกได้ทั้งหัวและก้อยถูกไหมคะอ่าถ้าสมมติเหรียญแรกออกก้อย เหรียญที่สองที่โยนไปเราก็ไม่รู้ว่าจะออกหัวหรือก้อยเพราะฉะนั้นก็สามารถเกิดได้ทั้งหัวและก้อยถูกไหมคะอ่าเพราะฉะนั้น ก็ต้องเขียนด้วยนะคะว่าในแต่ละวิธีของการโยนเหรียญแรกถูกไหมคะ หมดไปแล้วค่ะเหรียญแรกกับเหรียญที่สองก็มาเหลือเหรียญที่สามถูกไหมคะ ก็ต้องเขียนแบบนี้ด้วยค่ะแต่เปลี่ยน ต้องมีทั้งเหรียญแรกและเหรียญที่สองถูกไหมคะถึงจะมีเหรียญที่สามนะคะในการโยน ก็สรุปต่อค่ะ และ ในแต่ละวิธีนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะของการโยนเหรียญ แรก และเหรียญที่สองนะคะ อ่าเขียนขอเป็นสองแล้วนะคะสองแล้วนะคะ จะเกิดวิธี โยนเหรียญนะคะ อันที่สามนะคะ ได้กี่วิธีคะก็ได้สองวิธีเช่นเดียวกันนะคะการโยนเหรียญก็ออกทั้งหัวและก้อยนั่นเองก็คือสองวิธีนั่นเอง อ่ะถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะตรงนี้สามารถสรุปคำตอบได้ค่ะตรงนี้ว่าดังนั้นนะคะ จำนวนวิธีทั้งหมด จำนวนวิธีทั้งหมดก็คือการเอา อ่ะ วิธีครั้งแรกมาคูณวิธีครั้งที่สองแล้วก็คูณด้วยวิธีครั้งที่สามนะคะก็คือเอาสองมาคูณสองและก็ สองตรงนี้นั่นเองถูกไหมคะสองคูณสองคูณสองก็คือ อ่าเท่ากับแปดวิธีนั่นเองนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้จะตอบแปดวิธีนะคะ นี่คือการสรุปคำตอบแบบการคำนวณคือเอา เหรียญแรกมีสองวิธีถูกไหมคะ ไม่หัวก็ก้อย เหรียญที่สองก็เช่นเดียวกัน ไม่หัวก็ก้อย เหรียญที่สามก็ไม่หัวก็ก้อย ก็คือเกิดแต่ละสองวิธีถูกไหมคะ ในแต่ละเหรียญเนี่ยเกิดสองวิธี ไม่หัวก็ก้อย เพราะฉะนั้นก็เอาจำนวนวิธีของแต่ละเหรียญเนี่ยมาคูณกันทั้งหมดเลยค่ะ ก็คือวิธีทั้งหมด ที่โยนเหรียญสามเหรียญนั่นเอง ก็คือแปดวิธี แต่ทีนี้ เขาถามว่ามีอะไรบ้างถูกไหมคะ โดยให้เขียนแผนภาพต้นไม้ นั่นเอง แผนภาพต้นไม้ก็คือการแตกกิ่งไปเรื่อยๆนั่นเองถูกไหมคะ อ่ะ ทีนี้ก็มาดูแผนภาพต้นไม้ตรงนี้นะคะ มาวาด อ่ะ นี่ค่ะเป็นแผนภาพ ต้นไม้ อ่ะ เพื่อแสดงคำตอบ นะคะ ตรงนี้เป็นแผนภาพต้นไม้เพื่อแสดงคำตอบนะคะ มีกี่ครั้งคะโยนเหรียญโยนเหรียญสามเหรียญก็คือครั้งที่หนึ่งจะอยู่นี้ ครั้งที่สองจะอยู่นี้ อ่ะ ครั้งที่สามอยู่นี้ ครั้งที่หนึ่งสามารถออกได้ทั้งหัวและก้อยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น ตรงนี้เขียนว่าหัวนะคะ จะให้ตัว h เนี่ยแทนหัว แล้วก็ต้องห้อยเลขหนึ่งไว้เพื่อ ให้รู้ว่าเป็นครั้งที่หนึ่งเหรียญแรกนั่นเองนะคะ อ่ะ ให้ตัว h แทนหัวนะคะ ก็เป็น เอช หนึ่ง คือครั้งที่หนึ่ง โยนครั้งที่หนึ่งเนี่ยอาจจะเกิดได้ทั้งหัวและก็ก้อย ก้อยนี้ให้เป็นตัว t นะคะ อ่ะ โอเคไหมคะ โยนเหรียญครั้งแรก โยนเหรียญอันที่หนึ่งเนี่ย สามารถเกิดได้ทั้งหัวและก้อย ถูกไหมคะ อ่ะ หัวคือตัว h ก้อยคือตัว t หนึ่งที่ห้อยก็คือครั้งที่หนึ่ง อ่ะ พอสมมุติออกหัว ถูกไหมคะ สมมุติครั้งแรกออกหัว โยนเหรียญอีกเหรียญหนึ่งก็สามารถออกได้ทั้ง อ่า ใช่ สามารถออกได้ทั้งหัวและก้อยนั่นเอง ก็คือเป็นอะไรคะ เป็น h สอง ถูกไหมคะ คือเหรียญที่สอง แล้วก็อันนี้คือหัว สามารถออกได้ทั้งหัวและก้อย ก้อยก็คือ t สอง นั่นเอง ถูกไหมคะ อ่ะ และถ้าสมมุติครั้งแรกออกก้อย โยนเหรียญอันที่สองก็สามารถออกได้ทั้งอะไรคะ อ่า สามารถออกได้ทั้งหัวและก้อยนั่นเอง หัวก็คือ ก็ลอกตรงนี้มาเลยเหมือนกันค่ะ h สอง ก็คือครั้งที่สอง ก้อย ถูกไหมคะ อ่ะ อันนี้คือครั้งที่สองแล้ว เพราะฉะนั้น เหลืออีกครั้งนึงก็คือครั้งที่สาม ถูกไหมคะ อ่ะ ครั้งที่สามก็ ถ้าสมมุติ ครั้งแรกออกหัว ครั้งที่สองก็ออกหัวอีก อ่ะ ครั้งที่สามก็สามารถออกได้ทั้งอะไรคะ สามารถออกได้ทั้งหัวและก้อยนั่นเอง ถูกไหมคะ อ่า หัวก็เป็น h สาม ก็คือเหรียญที่สามนั่นเอง ถูกไหมคะ สามารถออกได้ทั้งหัวและก้อย อ่ะ ถ้าครั้งแรกออกหัว ครั้งที่สองออกก้อย ครั้งที่สามเหรียญที่สาม ก็สามารถออกได้ทั้ง อ่าใช่ออกได้ทั้งหัวและก้อยนั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ เป็นหัวครั้งที่สามก้อยครั้งที่สาม ถ้าครั้งแรกออกก้อย ครั้งที่สองออกหัว ครั้งที่สามจะสามารถอ้าออกได้ทั้งหัวและก้อยเช่นเดียวกัน คือมันจะเป็นสองสองแตกขึ้นไปเรื่อยๆอะค่ะ อ่ะ ตรงนี้ก็เป็นสาม h สาม ตรงนี้ก็ t สาม ถูกไหมคะ อ่ะ กรณีสุดท้ายค่ะ ถ้าครั้งแรกออกหัว ครั้งที่สองออก เอ้ย โทษทีค่ะ ถ้าครั้งแรกออกก้อย ครั้งที่สองออกก้อย ครั้งที่สามก็มีสิทธิ์ออกได้ทั้ง อ่า ได้ทั้งหัวและก้อยนั่นเอง ก็เป็น h สาม แล้วก็ t สาม นั่นเอง ถูกไหมคะ อ่ะ h คือหัวนะคะ t คือก้อย เนี่ยคือแผนภาพต้นไม้นั่นเอง ก็คือการแตกกิ่งไปเรื่อยๆ ถูกไหมคะ อันนี้คือครั้งที่หนึ่ง เขียนตัวเลขห้อยว่าหนึ่ง ครั้งที่สอง เขียนตัวเลขห้อยว่าสอง อันนี้คือ ครั้งที่สามเขียนตัวเลขห้อยว่าสาม ถ้าโจทย์ข้อนี้บอกว่าครั้งที่สี่ไปเรื่อยๆ ก็คือต้องแตกไปสองกรณี แต่ละวิธีเนี่ย มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นอีกสองวิธีก็คือไม่หัวก็ก้อยถูกไหมคะ ในการโยนเหรียญนั่นเอง อ่ะ เพราะฉะนั้นก็มา นับก็ได้ค่ะว่าจะมีทั้งหมดกี่คำตอบหรือกี่วิธีนั่นเองก็นับนะคะ เวลานับนี่คือนับจาก วิธีสุดท้ายนะคะ อ่ะ นับจากเส้นสุดท้ายค่ะ ที่อยู่ขวามือสุดที่เราทำแผนภาพมาเสร็จเรียบร้อยแล้วถูกไหมคะ อย่างตรงนี้ก็มานับเลยค่ะว่าได้กี่วิธีคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เพราะฉะนั้นนะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นนี่ได้แปดวิธีนั่นเองถูกไหมคะ อ่ะ แล้วก็ดูว่าแผนภาพต้นไม้ของเราเนี่ยจำนวนวิธีหรือจำนวนคำตอบของเราเท่ากันไหมคะ กับการคำนวณ อ่ะก็เท่ากันนี่คือแปดวิธีเช่นเดียวกันถูกไหมคะ อ่า เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อสองนะคะ สามารถสรุปคำตอบนะคะ มาดูหลักก่อนนะคะ เขาก็บอกว่าเหรียญหนึ่งเนี่ย อาจจะขึ้นหัวหรือก้อยก็ได้ถ้าโยนถูกไหมคะ อันนี้ก็คือความจริง เราก็รู้กันอยู่แล้ว แล้วเขาบอกว่า โยนเหรียญสามเหรียญถูกไหมคะ อ่า เพราะฉะนั้นเหรียญแรกเนี่ย เกิดได้สองวิธีไม่หัวก็ก้อยถูกไหมคะ อ่ะโยนไปแล้ว เหรียญที่สองก็เช่นเดียวกันค่ะ เกิดได้สองวิธีเช่นกัน ไม่หัวก็ก้อย เหรียญที่สามก็เช่นเดียวกัน เกิดได้สองวิธีไม่หัวก็ก้อย เพราะฉะนั้นนะคะคำตอบทั้งหมดที่แตกต่างกัน คือการเอาแต่ละวิธีมาคูณกันนั่นเอง ก็คือเหรียญแรกเกิดได้สองวิธี ก็เขียนสองตรงนี้ เหรียญที่สองเกิดได้สองวิธี เหรียญที่สามเกิดได้สามวิธี เออสองวิธี ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นคำตอบทั้งหมดที่แตกต่างกันก็คือเอาแต่ละตัวมาคูณกันนั่นเอง ก็คือแปดวิธี และต้องเขียนแผนภาพต้นไม้แสดงคำตอบใช่ไหมคะ แผนภาพต้นไม้ก็คือการแตกกิ่งไปเรื่อยๆ อ่ะ แบ่งเป็นจำนวนครั้ง ครั้งแรกใช่ไหมคะ ครั้งแรกหรือเหรียญแรกนั่นเอง ก็เขียนว่าเหรียญที่หนึ่งก็ ห้อยด้วยหนึ่งไว้ ให้ตัว h คือ แทนแทนออกหัวนะคะ ตัว T แทนออกก้อย เพราะฉะนั้นเหรียญที่หนึ่งเนี่ย ออกได้สองวิธีถูกไหมคะ ไม่หัวก็ก้อย อ่ะก็เขียนไปสองวิธีเลย อ่ะ สมมติ เหรียญแรกโยนได้หัว เหรียญที่สองจะโยนมาได้อะไรคะ อ่ะไม่หัวก็ก้อย เพราะฉะนั้นก็ออกสองวิธีเช่นเดียวกัน ครั้งที่สอง เหรียญที่สองไม่หัวก็ก้อย และถ้าเหรียญแรกออกก้อยล่ะคะ เหรียญที่สองโยนมาจะออกอะไร อ่ะไม่หัวก็ก้อยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็มีทั้งหัวและก้อย ถูกไหมคะ อ่า แล้วก็ยังมีโยนเหรียญที่สามอีกถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้า อ่าเหรียญแรกออกหัว เหรียญที่สองออกหัว เหรียญที่สามอ่าไม่หัวก็ก้อยก็สองวิธี อันนี้ก็เช่นเดียวกัน เหรียญแรกออกหัว เหรียญที่สองออกก้อย เหรียญที่สามอ่าไม่หัวก็ก้อย ก็มีสองวิธี ถูกไหมคะ อันนี้ก็โยงไปสอง สอง อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็เป็นสอง ตรงนี้ก็เหลืออีกสองวิธี ถูกไหมคะ อ่า เพราะฉะนั้นเวลานับคำตอบก็คือนับ นับตรงขวามือสุดค่ะ นับเส้นที่เราโยงเสร็จเรียบร้อยแล้วว่ามีกี่วิธีนั่นเอง คำตอบเวลานับมาตรงนี้คือแปดวิธีถูกไหมคะ อ่า แล้วจำนวนวิธีในแผนภาพต้นไม้เนี่ย มันต้องเท่ากับจำนวนวิธีที่เรา อ่า ที่เราคำนวณมาด้วยถูกไหมคะ ก็คือแปดวิธีเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้นะคะ จะสู่คำตอบได้ว่าถ้าโยนเหรียญสามเหรียญนะคะ จะได้ผลต่างๆกันทั้งหมด แปดวิธีนั่นเองค่ะ